สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอหมูเด้งผัดพริกเหลืองครับ เมนูอร่อยแบบง่ายๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เริ่มกันเลยครับ หมูเด้งครึ่งถุง สองร้อยห้าสิบ กรัม นำมาต้มในน้ำเดือดอ่อนๆ ปั้นเป็นลูกขนาดตามชอบเลยนะครับ พอหมูสุกก็จะลอยขึ้นมา ปล่อยไว้สักหนึ่งนาทีก็ตักขึ้นพักรอไว้ใช้ได้ครับ มะเขือเปราะเจ็ดลูกหั่นแช่น้ำเกลือไว้ก่อนครับ หมูเด้งพริกเหลืองใบโหระพากระเทียมสับ เครื่องปรุงรส พริกเหลือง สี่สิบ กรัมตำแบบหยาบๆ ตั้งกระทะเปิดเตาพอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมครับ จากนั้นใส่พริกเหลืองที่เราตำไว้ลงไป ผัดให้เข้ากันกับกระเทียมเสร็จแล้วใส่มะเขือเปราะลงไปครับ มะเขือเปราะหั่นแบบนี้ก็จะสุกเร็วและสะดวกในการรับประทานครับ มะเขือเริ่มสลดก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าจนเครื่องปรุงเข้ากันได้ดีแล้วก็เติมหมูเด้งลงไปครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดจนมะเขือสุกก็เติมใบโหระพาตามชอบครับ ผักเขียวสลดชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ หมูเด้งผัดพริกเหลืองเมนูง่ายๆก็อร่อยได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ